โฮป ความหวังยังไม่สิ้น เราพูดเรื่องเครียดเกินไปไหมคะ บุษปรัตน์ ถวัลย์วิวัฒนกุล หรือคนที่แฟนๆ เพลงเพื่อชีวิตเรียกว่าพี่แดง หันมาถามผมด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง หลังจากที่พี่สุเทพ ถวัลย์วิวัฒนกุล สามีของเธอ ตอบคำถามผ่านไปได้สักครึ่งชั่วโมง เธอกลัวว่าสิ่งที่เราคุยกันจะหนักเกินไปสำหรับหนังสือ และผู้อ่านของเราซึ่งส่วนใหญ่ยังอยู่ในวัยรุ่น น่าสนใจทีเดียวเมื่อศิลปินเพลงเพื่อชีวิตที่ทำกิจกรรมกับวัยรุ่นมาตลอดอย่างวงโฮปแฟมิลี่มองว่าบางครั้งการพูดเรื่องปัญหาสังคมที่ออกจะหนักนิดจริงจังหน่อยวัยรุ่นก็มักจะเบือนหน้าหนี อาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริง เราเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ตอนออกเทปชุดแรกพี่สุเทพเริ่มต้นเล่าถึงจุดยืนของวงที่เน้นสื่อสารในเรื่องครอบครัวเป็นหลัก ตอนออกอัลบั้มแรกเมื่อปี 2525 นั้นน้องโซ่ลูกสาวคนโตอายุได้เพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นมันทำให้เรารู้สึกถึงความรับผิดชอบของการเป็นพ่อแม่ ทำให้เราเห็นว่าครอบครัวสำคัญที่สุดมันเป็นจุดเริ่มต้นของคนรุ่นใหม่ที่จะเติบโตต่อไปในสังคมถ้าเราดูแลให้เขามีจิตใจที่งดงามนอกจากเขาจะเดินถูกทางแล้วก็ยังสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้ด้วยเราตั้งใจว่าต้องเป็นครอบครัวดนตรีที่มีสาระ ลูกโซ่ลูกศรเข้ามาร่วมร้องเพลงตั้งแต่ยังอ่านหนังสือไม่ออกลูกเห็นแม่ร้องเพลงยังไงก็ร้องตาม พี่สุเทพบอกว่า ลูกร้องส่วนของตัวเองได้ดีกว่าแม่อีกพี่แดงหัวเราะเมื่อพูดถึงลูกสาวทั้งสองคนซึ่งเมื่อก่อนพ่อแม่ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนก็เอาลูกใส่ตะกร้าไปด้วยจนถึงวันนี้สองสาวโตพอที่จะมีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อเพลงและแต่งทำนองเองได้แล้วโดยเฉพาะลูกศรที่เรียนทางด้านดนตรีอยู่ที่คณะดุริยางค์ม.ศิลปากรการเข้ามามีบทบาทของลูกสาวทั้งสองทำให้ทิศทางเนื้อหาดนตรีของ โฮปแฟมิลี่ ดูสดใสร่วมสมัยขึ้น หรืออย่างในเว็บไซต์ www.hope-family.com ที่ทำงานกราฟิกดีไซน์เก๋ๆมาใช้จนลบภาพเพลงเพื่อชีวิตเฉยๆออกไปได้หมด เพลงเพื่อชีวิตคือเพลงที่รับใช้มวลชนที่เสียเปรียบในสังคม ถึงคุณจะเขียนเพลงใช้ภาษาซาบซึ้งกินใจแต่แค่เอาเรื่องของคนจนมาเขียนขายกินก็ไม่ถือว่าเป็นเพื่อชีวิตที่สมบูรณ์แบบเป็นแค่ธุรกิจที่อยู่บนพื้นฐานของเพลงรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าเพลงเพื่อชีวิตเท่านั้น ไม่ใช่คุณเริ่มต้นเขียนเพลงแล้วคิดว่าต้องขายได้แน่นอน ได้ตังค์แน่นอน เรายอมไม่ได้กับคนที่อ้างว่าเป็นเพื่อชีวิตแล้วคิดแบบนี้ โอเค เราอาจจะต้องอาศัยค่าย Tape และวงจรธุรกิจบ้างในบางจังหวะและโอกาส เราต้องช่วงชิงโอกาสตรงนั้นมาให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อประชาชน พี่สุเทพตอบคำถามเรื่องการที่เพลงเพื่อชีวิตไม่สื่อสารกับคนหมู่มากในยุคปัจจุบัน เราไปเล่นตามโรงเรียนแต่ละรอบมีคนฟังประมาณ 400-500 คน เราบอกไม่ได้หรอกว่าทุกคนจะชอบเพลงของเรา แค่ 2-3% ก็อยู่แล้ว เหมือนคุณต้มน้ำกาหนึ่ง คุณอาจจะไม่ได้ใช้ทั้งหมด อาจจะใช้ชงกาแฟแก้วเดียว คนหลายพันล้านคนบนโลก เราไม่มีทางทำให้เขาคิดเหมือนกันได้หมด ดนตรีแต่ละรูปแบบก็มีคนพึงพอใจ และซึมซับมันต่างกันออกไป ที่บอกว่าเพลงเพื่อชีวิตไม่มีอะไรใหม่ เราต้องมองว่าโครงสร้างทางสังคมมันเปลี่ยนไปหรือยัง ทุกวันนี้มันแค่ไฮแทคขึ้น สื่อสารรวดเร็วขึ้น แต่โครงสร้างเนื้อแท้ของระบบมันไม่ได้เปลี่ยน เราก็อยากจะย้อนถามว่าคุณไม่เบื่อเพลงรักบ้างเหรอ เขียนเพลงรักมาไม่รู้กี่ล้านเพลง เนื้อหาก็ซ้ำไปซ้ำมา หรือขาดแคลนความรักจนต้องโหยหาขนาดนั้นเชียวหรือ มีเพลงหนึ่งเราเขียนไว้เมื่อ 15 ปีมาแล้ว ชื่อเพลงหน้าไม่อายผู้แทน ทุกวันนี้ก็ยังเป็นจริงอยู่ แล้วคุณจะทำให้ผมเปลี่ยนยังไง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นอกจากเราจะได้เห็นวงโฮปแฟมิลี่ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตบนเวทีชุมนุมทางการเมืองต่างๆ โดยไม่ขาดแล้ว พวกเขาก็ยังได้ทุนมาทำกิจกรรมโรงเรียนสัญจร เข้าไปทำกิจกรรมกับเด็กในโรงเรียน 40-50 แห่ง ให้เด็กได้เห็นคุณค่าของตัวเอง รักตัวเอง รักครอบครัว รักสังคม ไม่ใช่แค่รักวัตถุ หรือไปหลงกับสิ่งยั่วยุ พี่แดงให้เหตุผลถึงสิ่งที่กำลังทำอยู่ว่า มันเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคม อยากทำงานรับใช้สังคม ชื่อวงของเราแปลว่าความหวัง สิ่งที่เราทำต้องก่อประโยชน์ ตราบใดที่คนยังมีความหวัง สังคมมันก็ดีขึ้นได้ แต่ถ้าไม่มีความหวัง ทุกอย่างมันก็จบ